ความรักบดบังความผิดทั้งมวลสุภาษิตบทที่10ข้อ12บอกว่าความเกลียดชังยั่วยุให้เกิดความแตกแยกแต่ความรักบดบังความผิดทั้งมวลมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรามีท่าทีแห่งความรักและเราบดบังความผิดหรือความบาปของคนอื่นเมื่อเราได้ยินการนินทาว่ากล่าวว่าคนบางคนพูดผิดอะไรทำอะไรผิดเราไม่เอามันไปขยายความไปเป่าประกาศเรื่องราวแง่ลบเหล่านั้นให้คนอื่นรู้เราบดบังมันซะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราครับถ้าเรานั้นไม่เที่ยวไปบอกเรื่องของคนอื่นให้คนอื่นรู้แต่เราปิดไว้เราไม่ขยายความมันจะเกิดอะไรกับชีวิตของเราเมื่อเราไม่เอาความผิดของคนอื่นไปบอกให้ชาวบ้านรู้เราอยู่ฝ่ายของพระเจ้าเราไม่ทำให้เขาเสียชื่อเสียงไม่ทำให้คนอื่นผิดหวังในชีวิตของเขานั่นแหละครับพระเจ้าจะอยู่ฝ่ายเราเราไม่อยู่ฝ่ายที่ผิดผมอยากหนุนใจพี่น้องให้เป็นคนที่รักคนอื่นแบบนั้นนะครับคนในโลกทุกคนรวมถึงท่านและผมก็ทำผิดพลาดในชีวิตทุกคนมีจุดอ่อนและมีจุดเสียในชีวิตดังนั้นเราไม่ควรที่จะเอาความผิดของคนเหล่านั้นไปบอกคนอื่นเบื้องหลังฉากไปนินทาเขา การนินทานั้นทำให้คนอื่นนั้นดูเสียหายทำให้เขาเสียชื่อเสียงแล้วก็สร้างความเดือดร้อนแล้วก็ทำให้คนทะเลาะกันตีกันแตกแยกกันสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาทำอาจจะไม่ได้ให้เกียรติพระเจ้าแต่เราต้องเข้าใจนะครับว่าคนเหล่านั้นที่ทำผิดพลาดนั้นถูกสร้างขึ้นมาในพระฉายาของพระเจ้า ดังนั้นเมื่อเราพูดต่อต้านเขานินทาเขาเรากำลังต่อต้านพระเจ้าผู้ทรงเนรมิตสร้างเขาขึ้นมาเราดำเนินชีวิตอยู่บนถนนที่สูงดีไหมครับไม่อยู่ถนนที่ต่ำที่ทำบาปเราจะบดบังความผิดของคนอื่นและเราจะเห็นพระพรจากพระเจ้าเราจะเห็นความโปรดปรานจากพระเจ้าเมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยความรักและเชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้าพระเจ้าจะทรงอวยพรเราลงไปถึงพันชั่วอายุคนข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์รักเราก่อนให้อภัยเราและทรงยอมรับเราเราจะดำเนินชีวิตแบบพระองค์คือรักคนอื่นเช่นกันในนามพระเยซูเอเมน